โปรแกรมตัวใหม่ของทาง Blossom Clinic มีชื่อว่า Miracle Repair Skin และ Hya Skin Booster นะคะ เป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ ที่พวกหมอนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีโดยตรง ข้อดีเลยของเครื่องตัวนี้ก็จะมีความแม่นยำในการฉีดสูงมากๆนะคะ นอกจากนี้ตัวเข็มเลยของเครื่องตัวนี้จะมีขนาดที่เล็กมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บและช้ำได้น้อยนะคะ ซึ่งตัวโปรแกรม Hya Skin Booster ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ผิวของเราอุ้มน้ำได้มากขึ้น ฟื้นฟูตัวจากมลภาวะต่างๆได้ดีขึ้น หมอก็จะผสมยา มีทั้งกลุ่มของ Hyaluronic Acid นะคะ และจะมีพวกวิตามินเข้มข้นผสมอยู่ด้วยกันมากกว่า สิบ ชนิดนะคะ ส่วนตัว Miracle Repair Skin เนี่ย ตัวนี้ก็จะดียิ่งกว่าตัว Hya Skin Booster เข้าไปใหญ่เลยนะคะ ก็จะช่วยทำให้รูขุมขนของเรากระชับขึ้น นอกจากตัว Hyaluronic Acid และวิตามินเข้มข้นแล้วเนี่ย หมอก็จะใส่ตัว Botox เข้าไปด้วย การใส่ Botox เข้าไปเนี่ยก็จะมีงานวิจัยทางการแพทย์รองรับมากมายนะคะว่าได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากๆ หลังทำเนี่ยคนไข้ก็อาจจะมีอาการหน้าแดงๆได้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าจะไม่เขียวไม่ช้ำไม่ตกสะเก็ด แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพักฟื้น สามารถแต่งหน้าแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลยนะคะ